ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ผม ทำการนำรถนะครับออกมาทดลองไฟนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำการ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากของเดิมนะครับ หลอดฮาโลเจนนะครับ มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็คือของ Narva นะครับ ก็แสงไฟนะครับที่ได้ก็จะ เป็นอย่างที่ ท่านเห็นตอนนี้นะครับ ก็ผมได้ทำการเปิดไฟหน้าแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของฟิล์มหน้าผมนะครับ ฟิล์มหน้าผมจะประมาณหกสิบนะครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จะถือว่ามืดในระดับหนึ่งนะครับ แสงที่ออกมาก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามองเห็นอยู่นะครับ ก็ไม่ได้มืดจนเกินไปนะครับ ถ้าหากฟังเสียงดีๆนะครับ อ่ามันจะมีเสียงพัดลมแทรกเข้ามาหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองลองเงียบให้ให้ฟังนะครับ ว่าจะพอได้ยินไหมนะครับ อ่าครับ หลังจากที่ผมเงียบนี่ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าทุกท่านจะได้ยินไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแสงข้างนอกกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่านี่นะครับ ก็หลังจากที่ผมลงมา ดูแสงนะครับ คือกว้างอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แสงยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ อ่าระดับแสงนะครับ ถือว่าผมยอมรับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็นี่นะครับ ถือว่าสว่างนะครับ อ่า ด้านข้างนี้ก็คือจะเป็นน้ำนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ บ้านผมน้ำท่วมอยู่นะครับ ก็ อ่า ปัญหาเรื่องน้ำเข้านี่สามารถเช็คได้ง่ายมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเสียงพัดลมของเจ้าหลอด แอล อี ดี นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอได้ยินไหมครับ ก็ถือว่าดังมากนะครับ อ่าครับ ก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ อ่า ซึ่งผมลองมายืน อ่า ห่างจากตัวรถนะครับ ในระยะประมาณ อ่า ห้าถึงหก เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามองจากแสงไฟนะครับ ก็ ถือว่า ส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมยืนนี่คือไม่แยงตานะครับ แต่ถ้าจากในกล้องนี้ผมไม่ทราบนะครับ ว่าแยงตาไหมนะครับ ก็ระยะของแสงนะครับ ถือว่า อ่า ยาวครับ ยาวยาวมาก นี่นะครับ สังเกตนะครับ ยาวนะครับ ถึงบริเวณนู้นอยู่นะครับ อ่า ในส่วนของที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ผมยอมรับได้นะครับ กับแสง ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ราคาที่ผมทำการซื้อมานะครับ ก็ อาจถือว่าโอเคนะครับ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจตัวนี้นะครับ ผมก็ แนะนำนะครับว่าสำหรับ Vios Gen สอง นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับ หลังจากที่ผมทำการทดลองขับมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ทดลองขับให้ดูนะครับ ว่าไฟจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันครับ อ่าครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หลังจากที่ผมทำการอ่าลอง test drive ดูนะครับ กับ การทดลองแสงไฟนะครับ ว่าจะสว่างขนาดไหนนะครับ ก็ หลังจากที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ผมว่าแสงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กับราคาที่ ทุกท่านสามารถจับต้องได้นะครับ ก็ถ้าหากมีโอกาสนะครับ ก็อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ มีโอกาสก็ถ้าสามารถ เปลี่ยนหลอดไฟได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ ก็เพื่อ เอ่อเพื่อช่วยในการถนอมโคมไฟนะครับ แล้วก็ หลอด แอล อี ดี ก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ คือ กินกินไฟน้อยกินวัตต์น้อยนะครับ เนี่ยครับ ลองสังเกตดูนะครับ คือผมขับผ่านสวนเลนกับ รถคันอื่นนะครับ ก็ ไม่มีคันไหนนะครับ แฟลชไฟสูงใส่นะครับ ก็ผมถือว่าโอเคนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นกับทุกท่านแล้วนะครับ ว่า เจ้า ไฟ แอล อี ดี นะครับ ของแบรนด์ Narva ตัวนี้นะครับ จะถือว่าโอเคไหมนะครับ จะตอบโจทย์ทุกท่านไหมนะครับ ก็ ผมก็เป็น user คนหนึ่งนะครับ ที่ ที่ทดลองซื้อมาใช้นะครับ ก็เห็นคนอื่นเขาบอกว่า ของแบรนด์นี้ก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ใช้ดูนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับ อ่าครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ อ่า ก็ผมมารีวิวนะครับ ไฟ หน้านะครับของเจ้า Narva นะครับ ก็ถ้าหากท่านใดกำลังมองหาเจ้าไฟหน้าอยู่นะครับ ก็มองตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกได้นะครับสำหรับใครที่ใช้ Vios Gen สอง นะครับ ซึ่ง ไฟมันไม่แยงตาคนอื่นนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ถือว่าผมแนะนำด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ท่านอื่นด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ